เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพครับ พร้อมกับ มันแน่นอนครับ วันนี้อยู่กับ Nike ครับ ต้องขอเกริ่นก่อนว่าทำไมถึง <laughs> มีถุง Nike สองถุง เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นของทาง I am ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น เขามีโปรโมชั่นครับ เป็น โปรโมชั่นช่วงหน้าฝน นี่ครับ เป็นโปรโมชั่นของ I am ทเวนตี้โฟร์ เซเว่น ก็คือเป็น buy one get second at fifty off percent ก็คือ ซื้อชิ้นที่สองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยได้เป็น สองถุงนี้มาครับ ดูคู่แรกกันดีกว่าครับ นี่คือ คู่แรกครับ ตัวนี้ครับเป็น Nike Air Dunk Jumbo ทุกคนน่าจะเห็นแบบพวก Nike Dunk มาสักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ แต่ ตัวนี้ฟิลรู้สึกว่า detail มันแบบ แปลกประหลาดดีอะ detail แบบมีความน่าสนใจทั้งตัวพื้นนะครับ ตัว midsole นะครับ แล้วก็ลิ้นรองเท้าที่แบบ ก็รู้สึกว่าตัวนี้มันมีความแบบ เป็นรองเท้าอวกาศหน่อยๆแบบ มันดูไม่เหมือนใครดี ไม่ไม่ค่อยเห็นใครใส่ด้วยซ้ำแม้กระทั่งแบบรูร้อยเชือกตรงเนี้ย มันแบบเป็นคู่ที่แตกต่าง เพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แหละ มันก็เลยเป็นเหตุผลให้เรา มี อีกคู่หนึ่งขึ้นมา และคู่นี้ ก็คือ เจ้า ตัวนี้ครับ Nike Air More Up Tempo Slide คู่นี้มันคือรองเท้าแตะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า ยก detail เด่นๆของตัว Up Tempo มา แทบจะแบบ ทั้งหมดเลย ย่อขนาดจาก Up Tempo ที่เป็นตัว sneaker ลงมาให้เหลือเป็นรองเท้าแตะ ทั้งตัวพื้น ทั้งแบบเอกลักษณ์ของตัว Up Tempo จะมีคำว่า Air เด่นๆเลย ตะโกนว่าแบบฉันใช้เทคโนโลยี Air นะ คู่นี้อะไรเงี้ย เป็นรองเท้าแตะที่สวยและดู
ดูสปอร์ตอืม
ล้ำ ดูแปลกกว่าแบบ ตัว
ธรรมดา
รองเท้าแตะ Nike รุ่นอื่นๆ ถ้าราคาจริงอะครับ คู่นี้เนาะมัน ราคาป้ายมันคือ สี่พันเก้าร้อย ซึ่งมันมี ลดอยู่แล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือประมาณ สามพันสี่ร้อย นิดๆ แล้วก็ตัว Air More Up Tempo Slide ตัวเนี้ย ราคาป้ายมันคือ สามพันสี่ร้อย แต่ด้วยมันมีโปรโมชั่นทำให้ทั้งสองคู่เนี้ยโดนมาในราคา ห้าพันหนึ่งร้อย กว่าๆถ้าคิดแบบง่ายๆเลย ห้าพันหนึ่งร้อย หารสองก็ตกประมาณคู่ละ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย โดยประมาณก็รู้สึกว่าเป็นราคาที่แบบ ได้มา ดีมากๆ อย่าลืมไปติดตามโปรโมชั่นดีๆครับที่ I am ยี่สิบสี่ เซเว่น แล้วก็ with me ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ with me ด้วย รอบหน้าจะมีอะไรมาอวดอีกก็ รอติดตามครับผม บ๊ายบาย